ขอโอกาสครับพระอาจารย์ครับ
อ่าว่าไง
ครับ ทางซ้ายครับ
อ่า
ครับคือเอ่อสงสัยในบทพยัญชนะนิดหนึ่งครับ
อืม
คือคำว่า อุปธิ กับอุปาทิ นะครับสองคำนี้มีความหมายนัยยะแตกต่างกันยังไงครับ
อุปธิ
ครับอุปธิ ออ่างปอปาทอทงสระอินะครับกับอุปาทิ ออ่างสระอุปอปาสะอาทอหารสระอะเนี่ยครับ มีนัยยะมีความหมายแตกต่างกันอย่างไร
อันเดียวกันหรือเปล่าต้อง
ครับ
ดูบาลีสิโยมไม่ ลองดูบาลี สะกดยังไงนะออ่างสระอุ
ครับ
แล้วก็อะไรนะ
ปอปาทอทงสระอิครับ
ปอปา ตอทงสระอิ อุปธิใช่ไหม
ครับ
แล้วก็
อุปาทิออ่างสระอุ
อืม แล้วก็มีอีกคำคืออะไรนะ
อ่าอุปาทิครับ ออ่างสระอุ ปอปาสระอาทอทหารสระอิครับ
ปอปาสระอาแล้วก็
ทอทหารสระอิครับ
ทอทหาร สระอิ
ครับ
อุปาทิเนี่ยเหรอ
ครับ
มีทั้งคู่แล้ว
ก็ยังยังไม่ค่อยเข้าใจครับดูแล้ว คือ คือผมเข้าใจว่าตัวอุปาทิเนี่ย เป็นเป็นในส่วนของสังโยชน์
อืม
แต่ส่วนอุปธิอีกตัวนึงเนี่ยผมยังไม่ค่อยเข้าใจอะไร
ก็แปลสังโยชน์เหมือนกัน
อืม
ยึดมั่นถือมั่น นะ อุปาทาน ความยึด อุปาทิก็เป็นสังโยชน์เบื้องสูงนะ
อ๋อครับอืม
ถ้าอุปาทิยังเหลืออยู่
ครับ
จะเป็น
คราวนี้ อนาคามี
อนาคามี
ครับคราวนี้
แต่มันเกี่ยว
อ่าฮะ
ตรง สังกัปปะนิดนึง แค่นั้น
อ๋อ
อืม สึกเคยคุยกันไปแล้วตรงนี้ที่มันมาเกี่ยวนิดนึงมันทั้งในมีคำพูดพิเศษ
ครับ
ออกมาเฉพาะของมันเลย
อืม ครับเอ่ออันนี้หมายว่าอุปาทิเนี่ย
เป็น
คือ ตามบทพยัญชนะที่พระเจ้าตรัสบอกว่าเป็นอนาคามี
อืม
อันนี้อนาคามีเนี่ยเราถ้าเรานับตั้งแต่สังโยชน์ตัวฉันทะ
อืม
ขึ้นมา
อืม
คราวนี้จะเป็นไปได้ไหมว่าตัวอุปาทิเนี่ย นับตั้งแต่สังโยชน์ตัวที่สี่ขึ้นมา
อืม
คือ ไม่ไม่เจาะไปที่สังโยชน์ตัวเบื้องสูงอย่างเดียวก็คือนับตั้งแต่
ใช่
เบื้องตัว
สังกัปปะ
ใช่ครับ
เฉพาะสังกัปปะ
เฉพาะในส่วนสังกัปปะ
เฉพาะในส่วนสังกัปปะ
อืม
เพราะว่าตัว กามฉันทะกับพยาบาทเนี่ย ในส่วนสังกัปปะเนี่ยเป็นส่วนอนุสัย อ่า
อ๋อ
มันจะมาเกี่ยวในส่วนสังกัปปะนิดนึง
งั้น ครับ
อ่า
งั้นถ้าจะพูดให้ให้ถูกต้องตรงจริงก็น่าจะ ชี้ไปเลยว่าว่าไม่ใช่เฉพาะสังโยชน์เบื้องสูงก็คือเฉพาะในส่วนที่เป็นสังกัปปะทั้งหมดอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ก็ไม่ถูกอีก
ก็ไม่ถูกครับ
ก็ก็ไม่ถูกอีกก็ใน ในส่วนสังกัปปะทั้งหมดคือในส่วน ในส่วนสังโยชน์เบื้องสูงบวกกับ สังกัปปะ ของ สอง
สองสังโยชน์เรื่องต่ำจะสี่ห้า
ตัวสี่กับห้า ตัวสี่กับห้า
อ๋อ
ใช่
ก็คือโอเคถ้าถ้าให้ถูกต้องนิดเดียว
นิดเดียวใช่มันเลยตัดไม่ขาดไงว่า
ครับ
เอ่อเบื้องต่ำก็ไม่ใช่เบื้องสูงก็ไม่ใช่เพราะมันเกี่ยวนิดนึง อ่า
อื
มาเกี่ยวกับตัว
ม
สังโยชน์เบื้องต่ำในส่วนสังกัปปะ
ในส่วนของสังกัปปะ
นิดหนึ่งแค่นั้นเอง
อื
อืม
ม ก็คือถ้า อ่าพูดให้ถูกต้องคือว่าในส่วนของสังกัปปะ
อืม
สังโยชน์ตัวที่ สี่กับห้า
อ่า
ครับแล้วก็กินไปถึงสังโยชน์เบื้องสูงทั้งหมด
ทั้งหมดถูกต้องใช่
นะครับ อ๋อ
ใช่
เพราะถ้าบอกว่าสังโยชน์เบื้องสูงอย่างเดียวก็ไม่ถูกอีก
ก็ไม่ถูกอีก ก็เลย อธิบายแล้ว คือ มันยาวก็เลยเหมือนมีคำคำเดียวแล้วก็เป็นอุปธิ
โอเค
คำนี้ก็เลยยากไง
อื
ก็
มครับ
เข้าใจยาก
ครับอืมอืมอืม ครับขอบคุณครับ อ่าแล้วพอดี
แต่แต่แต่เราพูดกัน
ครับ
เราพูดกันแบบธรรมดาก็เบื้องสูง
รวบรวบเบื้องสูงเรารวบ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 
รวบรวบก็เบื้องสูงอ่ะก็
อ่าแต่ถ้าถูกต้องก็คือต้องบอกสังกัปปะในส่วนของเบื้องต่ำแล้วก็สังโยชน์เบื้องสูงอีกรวมนิดนึง
ถ้า ใช่ นิดหนึ่งใช่ ใช่ใช่
อ๋อครับผมครับ
แต่นี้เวลาอธิบายธรรมะอื่นเนี่ย
ครับ
พอไปพูดถึงอุปธิแล้วก็มาอธิบายอุปธิซ้ำอีกมัน
ครับ
ไอตัวที่กำลังอธิบายอยู่ก็จะไม่ต่อเนื่องก็จะงงอีกก็รวบให้เข้าใจคร่าวๆไปก่อน
อ๋อโอเคครับ
ประมาณนี้
เพราะว่าผมก็มานั่งนั่งดูวินาดูเหมือนกันว่าเอ๊ะ
อ่า
ไม่มีสักว่าสูตรไหนไหมที่เพื่อตัดลงไปชี้ลงไปเลยว่าอุปาทิคือสังโยชน์เบื้องสูงผมก็ยังหาไม่เจอเหมือนกันครับยังไม่เจอ
ไม่มี ใช่ อ่า
อ๋อขอบพระคุณครับ อ่ามีอีกนะครับพระอาจารย์คือว่า
อืม
ได้ได้มีโอกาสไปอ่านพระสูตรมัทุปิณฑิกาสูตรนะครับแล้วก็เห็นว่ามีวลีวลีอยู่ช่วงหนึ่งที่พระเจ้าตรัสมาแต่ผมไม่เข้าใจว่าหมายความว่าอะไร
อ่า อืม
ส่วนแห่งสัญญาเครื่องเนิ่นช้า
อืม
ตรงนี้ ก็ยังผมยังไม่เข้าใจว่าคืออะไร
นี่ปปัญจสัญญาไง
นะ
การที่เรามีสัญโยคะในสัญญานั่นแหละ
อื
นั่นแหละ
ม
ธรรมะอันเป็นทำให้เกิดความเนิ่นช้า คือผูกกับอารมณ์ใดก็ตามนะเนิ่นช้าแล้ว
อืม อืม
แล้วมันก็เป็นเหตุให้เกิดอนุสัยความเคยชิน
อื
นะ
ม
มีนิปปปัญจสังขารด้วย นะ
ครับ
อืม
อื
ในเวทนาก็เหมือนกันเครื่องเนิ่นช้าในเวทนาสัญญาสังขาร
ม ได้ อืม
เป็นเหตุให้เนิ่นช้าหมดเลย
ครับ
อืม
อืม
ตัวความเพลินตัวสังโยชน์ตัวฉันทราคะ นะ
ก็คือเอ่อคำว่าส่วนแห่งสัญญาเครื่องช้าถ้าพูดรวมๆก็คือเป็นตัวตัวกิเลสตัวหนึ่ง
ใช่
ทั้งก้อน
ใช่
ที่เป็นภาพรวมๆที่พระเจ้าใช้คำนี้ขึ้นมา
ใช่ใช่
อื
ใช่ อืม
ม
ดังนั้นทิฏฐิใดๆก็ตามถ้าเราถึงทับจับฉวย ไว้แล้วเนิ่นช้าหมดเลย
ครับ
นะ
อืม
นั้นก็ต้องวางวางทิฏฐิ แล้วก็ต้องรู้เหตุเกิดทิฏฐิความดับแห่งทิฏฐิ
ครับ
คือตัวความคิดขึ้นมานั่นแหละ เจเตติปกปเปตินั่นแหละ
อ๋อ ครับ อื
อืม
มครับขอบคุณครับ
อ่า
ขอขอโอกาสครับอาจารย์
อืม
ตรงนี้ครับ
อ่าว่าไงนะ
คือเริ่มจากเอ่อพระสูตรของตรงภาษาของกับวิญญาณนะครับ
อ่า
ที่รอบแรกบอกว่านามรูปเป็นเหตุแล้วก็มีจิตใช่ไหมครับ
อืม
แล้วก็จิต แรกจิตเกิดแรกวิญญาณปรากฏ
อืม
เสร็จแล้ววิญญาณ พอเป็นวิญญาณปุ๊บมีฉันทะราคะนันทิตัณหาเนี่ย อันนี้ก็ถูกเรียกว่าสัตว์ใช่ไหมครับ
อืมอืม
อันนี้โยงไปคือถ้าเราจะ หมดเอ่อหมดอุปทานเนี่ยก็คือต้องเห็นตรงนี้เกิดดับใช่ไหมครับผม
ใช่
ก็คือจะโยงไปที่เอ่ออานาปานสติกับกายคตาสตินะครับ
อ่า อ่า
คือที่บอกว่าเออเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำกายสังขารให้ระงับ
อืม
หายใจเข้า
อืม
ว่าเราเป็นผู้ทำกายสังขารให้ระงับหายใจออก
อ่า
คือกายสังขารให้ระงับเนี่ยหมายถึง กายสังขารคือเราหมายถึงว่าเราเคลื่อนไหวอยู่ด้วยได้เปล่าครับอาจารย์
เราเคลื่อนไหวอยู่ด้วยได้ไหม แก้สังขารให้ลำงับ นะ หายใจเข้าหายใจออก การปรุงแต่งทางกาย
ครับผม
หมายถึงเราจะให้มีความปรุงแต่งทางกายอยู่ต่อได้ไหมอย่างนี้ใช่ไหม
คือหมายความว่าที่จะปฏิบัตินะครับ หมายถึงว่าการปฏิบัติกายคตาสติเนี่ยเมื่อเป็นผู้ไม่ประมาทอยู่เอ่อจิต
อืม
ก็ตั้งจิตไว้ด้วยดีสงบระงับอยู่ด้วยดีอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยนะครับ ก็คือหมายความว่า
อืม
ตอนที่ปฏิบัตินะครับ คือหมายถึงว่าเดิน แล้วก็หยุดหายใจ แล้วก็พอหายใจดับพอลมหายใจดับไปก็เดินต่อ
อืม
พอเสร็จแล้วเดินกำลังจะกำลังจะหยุดก็ดูตอนที่มันกำลังหยุดแล้วก็มาหายใจต่อ สลับกันไปตอนที่เราอยู่กับกายอย่างเดียว อย่างนี้คือเราเห็นวิญญาณเกิดดับเกิดดับเกิดดับ
อืม
เราอยู่กับกายอย่างเดียวอย่างนี้ได้ใช่ไหมครับอาจารย์
ได้ ได้ได้ได้
ก็หมายความว่าตรงนี้คือตรงขั้นสุดท้ายแล้วใช่ไหมครับ คืออยู่กับกายอย่างเดียวปุ๊บแล้วก็ดูวิญญาณตรงนี้ตรงนี้ดับดับดับ
ได้ดูวิญญาณเกิดดับแค่นั้นเอง
แล้วเราก็ถอนอุปทานตรงนี้ได้เพราะว่าเราเห็นมันดับเกิดดับเกิดดับตลอด
ได้ ได้อืม
โอเคครับพระอาจารย์ขอบคุณครับ
หลักๆเนี่ยให้เห็นตัวจิตเกิดดับนี่แหละหรือวิญญาณเกิดดับเนี่ย นะ